ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้
ลำดับที่สามนาย Suchart Tiamtan โรงเรียนบ้านห้วยผึ้งค่ะ
ชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา
ต่อไปนะคะจะเป็น
อบรมให้เรา
ลำดับที่สี่นางสาว
ไม่เว้น
นวดี ธรวัฒน์
ท่านอุทิศ
นางสาวแววเมภู
คิดถึงความยากเย็น
บ้านห้วยผึ้ง
สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพรา
ลำดับต่อไปจะเป็นนางสาวกันนิชา
ง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส
นาง บ้าน
แต่ว่าใคร หนอใคร
รางวัล
เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ นาครัก
นางโสภา
เคารพคุณท่าน
ชูทีโรงเรียนบ้าน
กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง
นางสาวบุญทรัพย์คง นางสาวกันนิสาทิพย์สิริโรงเรียนคำบงพิทยาคม
มี ใคร
นาย
ไหนบ้างแนะนำแนวทา
แสงหอม โรงเรียนคำบงพิทยาคม
ง อย่างครู
นายมงคล โรงเรียนคำบงพิทยาคม
คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใด
นางสุวิมลเข็ม
เรายกให้ท่าน
เข็มพล โรงเรียนบ้านพึ่ง
ตั้งใจ นาครัก
นางปาริตาโพธิสาร
เคารพคุณท่าน
โรงเรียนไข่เลิศพิทยาคม
กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพาน
นางสาวจารุณียันทแย้มโรงเรียนไข่เลิศพิทยาคม
ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
นางสาว สิริ วิภาวิริยะอุตสาหะดีเด่น
ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
และนางสาว ทองสิงห์โรงเรียนบ้าน
มีอนาคตที่ดีนะครับ จนมีวันนี้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ และกิจกรรมในวันนี้เรายังมาทบทวน บทบาทหน้าที่ของคุณครูนะครับ จากที่ทุกท่านได้กล่าวคำปฏิญาณตนสัจจวาจาว่าเราจะทำหน้าที่เป็นครูที่ดี คอยอบรมสั่งสอน ลูกๆลูกศิษย์ทุกคนให้เป็นคนดี และที่สำคัญก็คือเป็นแบบอย่างให้กับลูกศิษย์ ของเรานะครับ เพื่อที่จะให้ลูกศิษย์นั้นได้เรียนรู้อาจจะได้เรียนรู้ในทางตรงก็คือการอบรมสั่งสอนโดยตรง หรือว่าเรียนรู้จากที่เห็นคุณครูได้ประพฤติปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดี ให้กับลูกศิษย์นะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลฉัตรศรีนิน บรรจุใหม่ที่โรงเรียนบ้านห้วยผึ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนฤพรเรนุร่วงค่ะ ย้ายสับเปลี่ยน มาจากนาคูนะคะ ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านห้วยผึ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลาตาพรศรีค่ะ ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านห้วยผึ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปณพรพรหมสอน ครูโรงเรียนบ้านห้วยผึ้งย้ายมาจากโรงเรียนหนองบัววิทยาสรรค์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนานาพัฒน์วรรณเกษม บรรจุใหม่ที่โรงเรียนบ้านห้วยผึ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสโรชาพลกองสิงห์บรรจุโรงเรียนบ้านห้วยผึ้งค่ะ
พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร นอใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ หากรักเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร